อาการปวดเข่าจะดีขึ้น ถ้าเราลองมาใช้ยาสูตรมะนาวน้ำมันงา คุณผู้อ่านทราบกันหรือไม่คะว่า มะนาวก็เป็นยาอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดบริเวณหัวเข่าได้ด้วย มะนาวเป็นพืชผักสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าบ้านไหนๆก็จะต้องมีมะนาวติดอยู่ในครัวอย่างแน่นอน ด้วยรสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด สามารถนำมาปรุงรสหรือเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งอย่างใดในเครื่องดื่มหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย จากภายในสู่ภายนอก เพราะเราสามารถนำมารับประทานเพื่อรักษาโรค หรือจะนำไปผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ เพื่อใช้ในการดูแลและบำรุงผิวพรรณ นอกเหนือจากสรรพคุณที่ได้กล่าวอ้างมาข้างต้นแล้ว ทราบกันไหมคะว่า มะนาวก็เป็นยาอีกชนิดหนึ่ง ที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดบริเวณหัวเข่าได้ด้วย อาการปวดเข่าเป็นอาการอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครปรารถนาที่จะเป็น เพราะมันส่งผลต่อความสะดวกสบาย และการเคลื่อนไหวร่างกายให้ติดขัด คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดจนทำกิจกรรมในแต่ละวัน ไม่ได้และเห็นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่สุด นอกจากนี้ อาการปวดเข่าเป็นอาการที่ใครๆก็สามารถเป็นได้ หากใช้งานอวัยวะดังกล่าวมากจนเกินไป และจะส่งผลให้ร่างกายของคุณเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่น โรคปวดข้อ หรือโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะบริเวณหัวเข่า หากคุณรู้สึกเจ็บแปลบๆบริเวณหัวเข่าขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ หรืออาการบอกล่วงหน้า โดยปกติแล้ว คุณอาจจะรีบบึ่งไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคและหาทางรักษาโดยเร็วที่สุด แต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีทำยาลดอาการปวดเข่าด้วยวัตถุดิบที่หาซื้อได้ง่าย และราคาไม่แพงอย่างมะนาว ซึ่งที่มีสรรพคุณมากล้น นอกจากนี้คุณยังสามารถวางใจได้อย่างแน่นอน เพราะเป็นวิธีธรรมชาติปราศจากสารพิษนั่นเอง สำหรับยาบรรเทาอาการปวดเข่าจากธรรมชาตินี้ มีส่วนผสมเพียง2อย่าง คือ มะนาว 1-2 ลูก และน้ำมันงา 1 ถ้วยโดยประมาณ วิธีทำ หั่นมะนาวออกเป็นชิ้นหนาๆหลายๆชิ้น นำมะนาวชิ้นเหล่านี้พันหรือผูกไว้กับผ้าฝ้าย หรือเสื้อผ้าที่คุณไม่ได้ใส่แล้ว จากนั้นจึงนำห่อผ้า ไปจุ่มไว้ลงในน้ำมันงาที่เราเตรียมไว้ จึงสามารถนำไปทาหรือถูบริเวณเข่าข้างที่มีอาการปวดได้ เมื่อทาเสร็จแล้ว ทิ้งยาไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อให้ได้มีประสิทธิผลที่ดีสำหรับผู้ที่ประสบปัญหา ในแต่ละวัน คุณสามารถทำเช่นนี้ได้วันละ2 ครั้ง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด คุณสามารถดื่มน้ำอุ่นควบคู่ไปกับการดื่มน้ำมะนาวสดในทุกๆเช้า ก่อนไปทำงาน หรือไปเรียนก็จะดีไม่น้อยเลยค่ะ มะนาวเปรียบเหมือนพืชผักไม้มหัศจรรย์ เนื่องจากมีประโยชน์มากมายต่อพวกเราทุกคน ดังนั้น คุณจึงไม่ควรมองข้าม หรือมองเพียงแต่ว่ามะนาวมีหน้าที่เพิ่มรสชาติให้อาหารมีรสเปรี้ยว แต่ยังมีสรรพคุณทางยาที่ทำให้คุณหายป่วยได้ โดยไม่ต้องไปพบแพทย์เลยนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ